สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาตึกแหอีกมื้อหนึ่งครับ ทีมงานอิชิตัน คนผู้เก่าครับ ซีอุย ครับ
มาที่ สท.
เฮ้ย เอาละ อย่า
โอ้ 18 นาฬิกาก็จะ
มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ บ่เกี่ยวกับการเมืองดอกอันนี้ พุ้นน่ะ โอ้ หมานนะครับ พุ้นน่ะ
เดียวก็เศร้า
พุ้นน่ะ
ทีมงานหากินมานเนี่ย
ตั้งหมานดอก เดี๋ยวปลาดุก อุ้ย เหลืองหุย พ้นพ้น
ชิตัน
พุ้นน่ะ
เนาะครับเนาะ แห่เพิ่นว่าแห่หมาเพิ่นว่า
แห่หมาครับ
โอ้ ปลาดุก โอนทีเนี้ย
อุ้ย ต้มสดในใดเอ้ย
โอ้ย น้ำ
จอมซีทางพุ้นนะครับ ว่าน โอ้ คักแท้
ได้ปลาเข้าคลองเพิ่นล่ะ เพิ่นว่าคลองไม้เพิ่นบอก โอ้ ผมปลาตอง
ครับ ปลามีแต่ตัวงามๆ
เพราะว่าเอาขี้ตมมาฆ่ามันเก้า ของใหม่มา
คลองไม้หมาน ที่หลุดมือได้ล่ะ ปลาตองน้อยป้อย ครับ ทางพุ้นก็ได้ หมานอยู่
เอา
พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
บ่หมานก็ได้เลย ทีมงานมื้อนี้
ทางนี้หาดปลาน้ำตื้นครับทางนี้ อ้าว นะครับ ปลา นี่กับปลาตอง
นั่น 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 ปลาปีงเว้ย
โอ้ ปลาแข็งมันตัวงามแท้นี่
เนี่ย เออ คือโอ้ย แท้ทางกู
รัดไว้ รัดไว้
โว้น รัดไว้ ปลายังน่ะ โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่
อาหาก็ได้กินนะ ซ้ำก้อยปลานี่
โอ้ มันก็ได้กินนั่นแหละเนาะ
อิชิตันเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งได้มื้อนี้นะ แห่เพิ่นว่าเพิ่นแห่เพิ่นคักได้เพิ่นบอกครับโอ้
เออ ได้
เออ บ่ มัน โอ้ย แห่บ่หมานผืนนั่นน่ะ
ขายบ่ผืนละ 200 แห่
ครับ ทางพุ้นก็ได้ โอ้
แห่สองลงแล้ว
ปลาตะเพียน
เอา นี่แห่สอง ปลาหัวแข็ง
ครับ
ปลาหัวแข็ง บอกโห เต็ม
อุ้ย พอได้อยู่ได้กินครับคุณ
หมาน หมานพอปะ หมานยังพันมา
หมานยังบ่
มาตุ้มปลาอยู่
นี่ครับปลา
มัน มัน มัน
อุ้ย หมานคัก
แต่ละมื้อเนี่ยพอได้อยู่ได้กินอยู่
โอ้ เอิ้นผู้ใหญ่บ้านมากินน้ำมาเด้อ หนังอยู่เปิ้น
ครับ ปลาสูดครับทางผู้
ปลาสูด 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 ภาษาผู้ไทยว่าปลาสูด
ปลาหกเข่ง ปลาตายคือขิววะ เออ คือเหม็น
ไม่หยัง
ปลาตาย
บ่ตายแล้ว ควายลง
โอ้ มันเรียกขี้ควาย
เหยียบขี้ควายเพิ่นว่าปลาตายติ โอ้ย
เอาลงอยู่บ่ มัน ได้แล้วตัวนึง ปลาตะเพียนน้อย
นั่นแหละครับ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนน้อยตัวนึง เข้ามาหน้าพอดี เข้ามือพอดี
หาปอกับปอมอยู่
บ่ดอก
โอ้ย น้ำตื้นพอกระเทือน
ไป ถอย
อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ
แล้วล่ะครับ ไปได้ปั๊มเอารถมากินอยู่คือ
ไว้ มันบ่
โอ้ ครับ ปลาดุกได้ละ นี่
ตันคนหมานนี่ละ
อิชิตันคนหมา เออ คนหมาน โอ้ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ วิธีบ้านๆ มาหากินจังซี่ครับ วันหยุด หากินข้าวป่า แซ่บครับ กินข้าวป่า ครับ ปลาตองปลาหยังก็พอได้กินครับ
รวยแล้วบ่ เอาทำไม
ทางพุ่นขี้โต๊ะกันว่านครับ ทางพุ่นรวยแล้วเพิ่นว่า โอ้ย
นั่นว่านหลายขี้โต๊ะกันว่านเลย
บ่แล้วรวยอีหลีเด้ ก็คือปลาตองนี่ล่ะ
ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย
พอได้ปิ้งครับ พอได้ปิ้งได้ป่นนี่ล่ะ ปลาดุกน้อยก็ได้
เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ
ใครก็บ่ได้ครับ ได้ปลาน้อยปลาเล็กก็ได้
นี่ขยง ขยง ปลาสะแงง
สะแงงน้อยก็ได้
เอาไปต้ม
ปลาคือกันครับ มาหาปลา
ปลา
น้อยกับปลา ใหญ่กับปลาคือกัน ครับ เอามาแล้วก็ได้ส่ำนี้แหละครับ เกิดมาก็พอได้อยู่ได้กิน
ได้ปลานี่แหละเนาะ
ผักน้ำขาวจุ๊บ ก็เอาบุญไปไหน น้องเขาไม่เนาะโลด ก้อยหอย
ซื้อให้กินเนาะ
มี เฮ็ดความใหญ่ๆนี่แม่ว้า งามแล้วแม่